สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้เล็งเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทักษะการใช้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ จึงริเริ่มในการจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะนักพัฒนาหนูน้อยแบ็คโฮขึ้นเป็นครั้งแรก ด้วยความมุ่งหวังในการปลูกฝังเยาวชนในพื้นที่ซึ่งคุ้นเคยกับรถแบ็คโฮอยู่ในชีวิตประจำวันให้ได้มีโอกาสฝึกทักษะการบังคับรถแบ็คโฮโดยทำงานร่วมกันเป็นทีมช่วยกันแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าและสร้างสรรค์ความคิดต่างๆร่วมกัน
กลับไปกลับไปเริ่มต้นใหม่ไหมครับ คงไม่ไป กะกะจะข้ามเลยครับ
การแข่งขันทักษะนักพัฒนาหนูน้อยแบ็คโฮครั้งนี้มีการประกวดแข่งขันสองประเภทประเภทความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งรถแบ็คโฮให้สวยงามและมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้สูงสุด
ตกแต่งมันเสมือนจริงครับ มีช็อปข้างหน้าการช็อปข้างในแล้วก็มีพลขับอยู่ข้างในครับ
ตรงลายตรงนี้นะครับ เราทำเพ้นไว้ให้สื่อถึงความเป็นทหารพัฒนานะครับ
ประเภทคะแนนรวมที่เน้นการใช้ทักษะการควบคุมรถผ่านอุปสรรคในสนามแข่งขันรูปแบบต่างๆและที่สำคัญคือการบูรณาการความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาภาคสามร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษาในพื้นที่ให้มาร่วมกิจกรรมกัน
น้องๆของเราที่จะเชียร์นี่คือแต่งตัวเป็นธีมเดียวกันเหมือนกับว่าเป็นธีมเดียวกันเราเป็นทีมเดียวกันเงี้ยค่ะน้องๆก็แต่งสีเขียวอย่างนี้เหมือนกันค่ะก็เป็นแนวทีมเดียวกันเวลาเชียร์ก็จะได้ดูเป็นเน้นการมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดความคิดที่ว่าทุกคนช่วยกันตกแต่งขึ้นมาแล้วเราก็แบบคิดว่าธงชาติเราก็เป็นธงชาติไทยแล้วก็ทุกคนก็ต่างต้องรักชาติรักในหลวงเราก็เลยคิดว่าจะต้องตกแต่งส่วนลายทหารนี่เพราะว่าเราจะมาแข่งกันที่สนบสามเราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นลายทหารจะดูสวยงามกว่าครับ
การแข่งขันหนูน้อยแมคโครเนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างทักษะความคิดให้กับเด็กๆในการทำงานร่วมกันในการแก้ปัญหาเกิดการพัฒนาในการทำงานร่วมกันเกิดการพัฒนาในขีดความสามารถเฉพาะตัว
แม้เป็นเพียงการแข่งขันทักษะของรถแบ็คโฮบังคับวิทยุแต่ภาพที่เกิดขึ้นนอกจากเป็นการเริ่มต้นรู้จักการบังคับรถแบ็คโฮของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเป็นนักพัฒนาในอนาคตยังก่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ความเป็นนักพัฒนากับสำนักงานพัฒนาภาคสามให้ลุล่วงทั้งในปัจจุบันและอนาคต